พ่อครัวหัวปู่
เมื่อวานมันก็มาตบอยู่กับบักแหว
ตำบักหุ่งเฮ้ยบ่ต้องซอยดอกอันนั้นนะมื้ออื่นมันจังอุ่นได้ สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรง
หลาเอ้ยมาเด้อ
มากินข้าวมา
ๆอาหารแรงวันนี้
เออเดี๋ยวร้อยมากินข้าวละละ
ลาบเท่ามาแต่บ้านสีเขียวพี่น้อง
เออเดี๋ยวร้อยมากินข้าวไหม
ตำมักหุ่ง
เออเดือยได้ไหม
อัน โจ้มักอื้อ
มาน้องกันมาน้องจะมากินข้าว
แล้วก็ปิ้งหมู ขึ้นมากินมัมนี่อีร้อยขึ้นมาเลยนี่
ไปเด้อไปเด้อ
มาเอื้อยก็ขึ้นมาเลยนะ
กินนมมันก่อน
ไปกูก็สิขึ้นมึงยังแน่กูแนมเห็นขนมห่อใหญ่ใช่ปะโอ้ยเอามาให้เท้าตอน
แม่เอาให้แม่เอาให้แม่เอาให้
โอ้ย
มันสิเอาไปให้เขาผัดไปเออเออ
เสียไป
เอามาพี่กัน
มันสิเอามาให้แม่
อย่าสอเว้ย
มันสิเอามาให้อีลอย
นี่นะเอา
เออ
นะ
ให้ร้อยตี
จะหน่อยหายสุกหายแล้วไหมหายร้อยได้ไหมลูก
เอาให้ เอาให้อีลอยเนี่ย
ให้ร้อยเนี่ยให้ให้ร้อยนะ
เออเออโอ้สิคายหายนะสุกัดกัดหายแบง
อันเด่นนั่นนะเด่น
เอาไปไหมเอาไปไหมให้ร้อยนะ
เออเออ
เออ เอามา
ไปเอาเขามาให้อีลอยบัดนี้
เอาในตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
ไปเอาเขามาให้อีลอย
จกขามาให้ร้อยจกขาให้ร้อย
จกเขาให้มัน
เอาไป
นี่มันสิเบียดไปจกเอาเขาเด้ไม่ใหญ่จกให้นะ
เออเออไงจกหายนะอืมเดี๋ยวนะสูเออเออเอออืมอืม
มือน่ะกะเอาให้เอ้ยมี่เอ้ยมี่บ่ขึ้นมากินนำ
โอ้ยรู้จักความกว่าไม้อีกเนาะสูโอ้ยอืมโหใหญ่
มันไม่ร้อยเขาไปกินน่ะ
ไปได้ไหมเขาไปกินหรอ
มันไหม
กูตำมังหุง
ไปกินหรอไป
สบายดีพี่น้อง
เมื่อเราก็บอกกินน้ำแม่
อืม
จักสิกินกันยังแหละกูอยากเป็นปลาแห้งนั่นแหละกู
เมื่อไหร่ไปกินน้ำคือเก่า
กินปลาแห้งแหละ
ไปดิพี่น้อง
ทำไปไปลูกไปห้างนางลูก
อันดี
มีหอยอยู่บ่หลับเท่านะ
อันดีนะก้มกราบลงลูกก้มกราบลงงามๆ
นางลูก
หืม
เออแล้วแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทาง
มาตัวให้มา เออเชียวหายเชียวหาย
มันก็มีแต่มีแต่ลูก
เอาเอา
เปลี่ยนทางไปทางอีลอยบ่ได้แล้ว
เออ
กูเลย
เออ
กินแกงละไม้แล้ว
เอายังลูกเอายัง
ท้องกูขืน
เอาเขา
เถาะแกงละไม้อะไรกับปะนี่ขาวปะซุกอะไรกับปะนี่นะเฮ้ย
อืมเอาไปติดตา
อืมมันก็เลย ท้องกูขืนบัน
เอ้าอย่าคายเรามันจะมาหาเด้อ
อืม
กินไหม
มันบ่เอาลอยมึงอย่าไปเอาเขามันเสียเขา <laughs> มันแหงแหงแหงแรงนี่
อืม
หืม
ลงน้ำสาง
ปีนี้บ่ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าแล้วพอแห้งเนาะสู่สิได้กินนะสายบาทนี่
มามาหา
อีหยัง
ตัวใครตัวมันนะมึง
นี่นี่นี่
ลงน้ำสาง
นี่นี่
นี่นี่
ถึง
หาพุย
อืม
มื้อนี้นะ
บ่ได้ว่าแต่เบิดมือหล่นในมือนี่นะ
เบิดมือ
อื
สุดท้ายจะเป็นจะขั้น
ม
เดี๋ยว
เขาขุดถึงอันเก่านะบ่
อืม
เออ
มึงบ่กินติสายมาแล้วไหม
มาไหนหลับเข้าเลย
โอ้ยกูกินบ่ได้ลาบเท่านะ
น่ะตำหุงนะพี่
ตำมะฮุงปิ้งหมู
ตำบักหุ่งน่ะกินได้อยู่ลาบเท่ากินบ่ได้อิหยังเราบ่เห็นโอ้
ตำมะฮุงพอ พอบังหามตำ
นะนะ
ร้อยนี่นะปิ้งสีอันนี้นะปิ้งหมู
อืมไม่ใช่ลูกเจ้าคือลูกมันอยากลองกินน้ำหมู
เมื่อก่อนเมื่อก่อนกูเมื่อก่อนลุก
เอาติ้มแล่นละ
เออ
เรื่อยยังไม่ใช่เมื่อ
มัมก็เอื้อกับท่านเมื่อนี่นะเนี่ย
ว่าเล่นซื่อๆลูกว่าเล่นซื่อๆ
หมาเอื้อร้อยกับท่านเมื่อเนี่ย
จะเป็นมึงเลี้ยงไงเลี้ยงได้เนาะไก่เนาะขาวหน้าบ่สิแตก
อืม
อืม
ตกยัง
นมมาที่
บอกนะปลาลุงดูบอกดู บอกเด็กปลาลุงไงบ้างอยาอย่าจับอ่ะบอกเด็กปลาลุงเด็กเสียออกยังเด็กเสียออกยังฮะ
ยังคือ
มันจะออกยังลูกบอกได้ไหมเด็กสิเด็กเสียออกยัง
เห็นอีร้อยอยู่ เห็นอีร้อยอยู่ลูก
อ่าแล้วงูเขียวอยู่เบิดปี
แทนนะเอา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 สู้อย่าบ่อยากมันจะโหลดลงบ่สู้บ่เห็นทีทีไปนะ
ว้าเห็นมันก็ขึ้น
มาได้ไหม
โอ้ต้นกระดานงามมึงใหญ่นะเฮ้ยของ
ละ
อืม
กูกันหดน้ำอยู่นะขางอันต้นคามทางเหนือฮะเด้
ละ
กำลังอันจอยอด
มาได้ไหม
นี่แต่งัวบ่เฮ็ดแล้วมากิน
อืมกินหมองหมองหอมดดกิน
อืม
อืม
ลูกหัวลงนะ
อืม
มันนั่งลงสิเรา
หากระซุกหากระซุกซองหน่วย
มานั่งลงเขื่อนที่เมื่อปลาแล้ว
เอาบอกเลขปลาลุงดูบอกเลข
มาได้ไหม
บอกเลขปลาลุงอะไร
ลอยที่เมื่อปลาสั่นนะ
บอกเลขปลาลุงไงไว้
มากินพักอืมนั่นอีเชียว
หึนเด้
มานั่งลงไก่เมื่อก็เด้อฉันน่ะ
หึนเด้หึนเด้ บอกเลขปลาลุงไงไว้คันคันสันอีร้อยจะเมื่อปะเลขเสียออกหยังไผเออเออนับสู้นับสี่ไผลูกไผไผ
กูมือมีชามบ่มันมีสี่
ฮะ เออ
เห็นอีร้อยอยู่ลูก
อืม
เห็นอีพอไข่อยู่
อืม
เห็นอีแม่ดำอยู่
เอออันเด้นะเด้นะเอาไปแล้วสูเออ
เออตูดไปแล้วน่ะ
ไปเลยเด้อพี่น้องปลาลุงเงียงน้ำเด้อ
อืม
นั่นน่ะแหละแต่ละมือกะ
เออ ปลาลุงเอ้ยเงียงข้อน้ำเด้อ
ลงเฉย
อะเด้ฮะเด้สู้สู้
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันจะลบนะ
สู้เอาไปละ เออ เออเออ
ตากล้อง
อืม
จับเบอร์หนึ่งยังก็เยี่ยม
เอออยากจับอยากจับ อืมตากล้อง
โอ้สองตัวลุมหืมหืม
อืมอืม
มึงในเป็ดตีกันกับหมาแล้วหูอือใช่ใช่ใช่
ละ
ปลาลุงก็จะโอ้ไก่เอ้ยป้าบ่ไหวป้าสิหากจำอีกได้สู้จำหน้าจอ
นั่งรถปะยังบ่ได้เมาบ่
น่าแหละเดี๋ยวนั่งลงเดี๋ยว
น้อง
อ้า
เวลามึงเจ้ากินข้าวก็บ่ได้เวียนหัว
ก็ยอมมึงเลยไก่เอ้ย
ไอ้ร้อยเอาอันใหม่ บอกไอ้ร้อยเอาอันใหม่
อืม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 
โอ้ยช่วยใช้เองกินน้ำบาทนะ
เนี่ย
กินดอกคือปากนะ
อืมบอกแล้วของโตะบ่บ่บ่
สา
อืม
ละวันขายคำแลกไก่
ของโตะตัวกิน
มามาสิกินน้ำนี่อะไรขาวนะหยัดติ๊บเดียวนะอันนั้นนะ
มาป้ากิน
จกไป
ปันขาอะไรนะซู
จกจากมือไฟมือมัน
สวัสดีพี่น้อง
อันเดี
เฮ้ย
ก้มกราบลงมาสิร้อย
อืมอืมอืม
ก้มกราบลง
เบิ้งสิซีมลาบเท่านะ
น้ำมาใช่ไหมน้ำมาทางมือใหญ่ไป
บอ บอบอได้แหละบ่ซีมหลายได้ มันสิขึ้น
จะกองมาภายในกินได้
อ๋อ
พอกินเลยจะได้เนี่ยกินหลายบ่ได้
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงลูก
พี่มัน มันจุกขึ้นพี่
ติดตะกร้อเอ๋บ่ะ
ที่มาเป็นตากล้องนี่แหละบ่ได้กินข้าวกินน้ำดอก เผากล้อง
อย่าเฮ้ย
แล้ว
หมูอีกแค่ชื่อตั้งแต่น้ำอันพระราหูแต่ผู้บอกแต่ก่อนบุญบอก
บ่เหลวหมูเอามาหวังบุญบ้าน เจต่วนนี่น่ะ เอาหมูมาตอนหนึ่งหั่นน่ะ
อืมอืมอืม
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยตากล้อง
ไม่อยากไปเลยนะมันกินกิน
มาพอกินทันเลย
กูว่าสิลาบงัวกินเฮ้ย กูแบกส่วนใส่เฮ้ย
งัวไผ
บักด่าห่าวจัก มันเข่าในประตูทางอันไหนา
มาเอาอย่างไหนมา
ก็มันเข่าในได้เฮ้ย
มาเร็วเร็ว
เล่นเขา
พอใส่แกงก้อนดินใส่ซองก่อน ตุบตุบไม่ได้เล่นออกทางประตูหนทางเลย
มันเต้นเขา
อืม
มาพออย่างไหนมา
เรียกพักบัวละพาเนี่ยหมอง
มา
มันต้องต่อขึ้นอีก
เขาแหงไปแล้ว
จะกินน้ำด้วยเนี่ย
ต่อขึ้นแล้วก็เอาห้าวใส่อีก
มามามา
มันแช่งัวน่ะ
มาพออย่างไหนมา โอเค
งัวจากห้องใช่บอกแว
อืมกิน
ที่น้ำเย็นเลยแหละฮะ
อืมโดด
โอ้ย กูเว้นขล่ำลอย กูเห็นพอเดือนแหละไอน่ะ กินก็กินลงไปโลดยานั่น มึงดูกินนั่น
ยังคนเอามาเลยใช่
มาแต่เอาของไปให้ไอ้เนื้อบ่
โอ้ของหลายๆนะแม่นเบิดน่ะ
เออ
แปดพันบาท
แม่นเบิดน่ะ
ซื้อของ
อืมมา
โอ้ยมืออื่นจะเอาห้าบักเนื้อก่อนไปขอ
แล้วมันแห้งแต่เจ้า
อืม
ขอให้ปลาลุงด่าเนาะ
เออสงกรารมันบ่ได้โหดพอมัน สงกรารมันโหดแต่มันใหญ่สอน
เอาเอาน้ำเย็นๆมาโฮดเลยพอแล้วพอแล้วพอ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 
สู้กินน้ำสางนะไอ้ตู้เย็นนะ
โอ้ย
น้ำสางกับน้ำสางแต่ข้าว
กูสิอดไปกินอยู่เที่ยงกูดอก
บ่อุ้ยน้ำสางก็เป็นน้ำสางมื้อนี้เมื่อวานน้ำสางตั้งแต่ข้าวสิได้หยี
ข้าวสั่งเนื้อ
อืม
มันขึ้นคู่มือ
เอาแห่งแสดง
ถึงแล้ว
โอ้ยจูเอ้ยห่างๆนะอ่ะมากินข้าวถามมา
ไปท่วงไปเว้าไปเห็ดแหง
อืมมาเกะมาไก่เก่ง
เออ
อืมมาไก่เก่ง
อ่าเงียบเงียบๆอยู่มันจะนอนมันก็ลงมา
มาไก่เก่งอะไรสู้อืม
เอา เอายังลูกฮะเอายัง
กูหยามกาบักหน้าบ่ขม
ต้องใส่
ลงมาหน่อยแม่
ลงมาไกล
หมูกินข้าวมันสิขาตัวตายพี่น้องเอ้ย
เร็ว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 
กินข้าวที่วุ่นวายคันถ่ายคลิปกินข้าวนะวุ่นวายคู่มือก็มันบอกนั่นมันก็มาเป็นตากล้องให้
เมื่อก่อน
อีร้อยสิเมื่อ
ลงมาเร็วไปแม่เมื่อ
อ่ามัน
มาเมื่อสู้ปะ
โอ้ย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 
มันหักลงเหรอแม่
โอ้ยโอ้ยเต็มไปแค่แค่ในคลิปได้เลย
ไก่มึงก็เห็ดตีจกเที่ยงนะไก่กูก็สิถ่ายคลิป
เฮ็ดตีตกเถียง
ไม่ ไม่นะที่ฮักมันสิตกอะไรรู้เรื่องนี่นะ
บอก
กลัวต่อไปมัน
ลงมา
ไม่ใหญ่ไรตีมันบางแรงนี่ มันก็หัวเซยทอน มันสิไปเล่นขี้ต้มอีแม่ใหญ่เหตุคือสิตีมันตีตีใหม่ตีต่อไหลมัน มันก็หัวเซย
อีกสะอ่านแล้วบ่
เออ
โอ้ยหาเหาะมันหัวยุ่มยุ่มเฉยเด้อ
จองจองจอง
โทรศัพท์เท้าลูกของเท้านะ
อืมบ่ได้เอาโทรศัพท์ดอกนี่มีหยังลูก มันมีหยังเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
ใส่เบิ่งให้แม่เบิ่งนำแน่เออจกเอาลูกหลานจกเอาจกเอามาเบิ่งแม่เอาออกเป็นจกเอาบัดนี้
มันมีหยังลูก
เฮ็ดของเท้าเบิ้งเท้าที่ห้าเอาไว้ เอาไว้
อาเวียนอาเวียนเห็นเฮือนงามเฮา
เอาไว้ไว้
เอาไปซื้อนมบ่โอเค
อืม อืม
เอาไปซื้อนม มันบดจุบลูกมีแต่ใบคุ้ยนี่นะนี่นะมันบดจุบเอามาไว้
ย่าโจ้ยยังว่านิมนต์เด้ออันไม่ออกไม่ต้นกันได้ไม่หีบแล้วก็ใส่ใบอันเขียวๆใบเขียวๆผูกขาเห็นแต่ใบกล้วยแล้วย่า
ใช่
บัดกว่า
เอ้ยวะ
ได้สองใบเลย
เอามือน่ะเด้
เอามาอ่างปลาลุงด้วยค่ะ
อันใบใบกล้วยนะบ่เอาเอาเมียนเบิด
พี่ปลาลุงอยู่ทางพี่
เอาไปอ้างอยู่ทักนะ
พี่ปลาลุงอยู่ทางพี่
มึงหาสิไปซื้อนมบ่
อืมฮะเด้นะเด้
โอ้โหได้เงินเขาแล้วสิเอาไปซื้อนม
อย่าได้เลย
อืมน้ำมันมาสู่
ล่าเลยพี่น้องเอ้ยวุ่นวายมาก ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพอกันคลิปหนาสบายด
ไพ่สิไปกินได้นะ
อันีเด้มันจะไปแล้วนะ
ไปใช้ไปใช้ร้อยจะทันในเมืองอะพี่
ไปส่วนอาเอื้อยไปไปส่วนอาอีลอยไป
ร้อยจะกินน้ำอยู่พี่
ได้เงินผสิไปสู่
มันจะไปซื้อนม
อืมถูกจักเนาะ